หิวยามดึก ทอดไข่ซื่อๆ นี่น่ากินบ่ ไข่เป็ด
เป็นตาแซ่บหลาย
เป็นตาแซ่บ
ดูลีลากัน
เขานอนกันหมดแล้วนะ นี่ ดูลีลาดูลีลาร่อนร่อน กินได้ปะน้อ นี่น่ากินบ่ ทอดไข่ซื่อๆมาเร็ว น่ากินบ่
ทอดไข่ตอน
ภาษาอีสาน
4:50
ทอดไข่ทอดไข่ทอด
ไม่ได้ไม่ได้ภาษาไทยบ้านเด้
ทอดไข่ตอนสี่ทอดไข่ตอน4:50
เออ
แบบว่า
หิว
กินแล้วแล้วเมา แล้วก็นิดนึง นิดเดียว
ใกล้เสร็จละ
เอาเทมเทมเทมเออ
เอ อนี่ ว้า
ว้า
ว้าว้าว้า
ว้า ไข่เป็นแผ่นแห้ง
เออ
ไข่แผ่นใหญ่ใหญ่
ข้าวเหนียวมา
บ่เน้นเข่าเน้นกับ
เออ
ข้าวเหนียวตัวข้าวเจ้าข้าวเจ้า
อ๋อมีข้าวเจ้ามีข้าวเจ้าแต่ว่าข้าวเจ้าเย็นแล้วว่าเป็นหยังมันดึกแล้ว
มีข้าวเจ้ามาก
ตอนนี้กินได้ โอเคปะ
โอเคบ๊ายบาย
ปิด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 ไอเขา